โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพร้อมกับเสียงฝนตกนะครับ ฟ้าร้องแล้วก็ไฟดับด้วยนะครับ โอ้โห ครบนะครับ ก็กลัวจะไม่ได้ทำแนวทางนะครับ ฝนอาจจะตกพรำๆเสียงอาจจะไม่ได้ยินบ้างนะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาเรารีบกันไปต่อนะครับ เดี๋ยวจะตกแรงกว่านี้นะครับ จะไม่ได้ยินไปกว่านี้ มาลงให้ตามสูตรลุยกันเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แนวทางของลาวพัฒนาในงวดวันศุกร์นี้นะครับ แนวทางวันถัดไปนะครับ ลงให้ประจำในช่องนี้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลา ลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้ดูก่อนใครนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆนะครับของเรา มาแบ่งปันแนวทางกันฟรีๆนะครับ สมาชิกที่เข้ามาดูนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ บอกกันด้วยนะครับงวดที่แล้วนะครับมาเป็นวิ่งรูด 19 ประตูนะครับ หลัก1นะครับ 1771 นะครับ เราปล่อยเป็นตัววิ่งไปนะครับ ก่อนส่วนตัวเจาะนะครับ รู้สึกว่าจะข้าม 7117 ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเจาะไม่เข้าแต่สายวิ่งรูดก็เอาทุนคืนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรนะครับวิธีเล่นในสูตรของเรานะครับ วันนี้รีบนะครับมา ลงกันต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกดติดตามในช่อง TikTok กันด้วยนะครับ ไปลงให้นะครับ พิมพ์ค้นหากันได้นะครับ ชื่อว่า หวยลาวแม่นๆนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ มีแค่ช่องเราช่องเดียวนะครับ ตามที่ค้นหานะครับ เดี๋ยวจะหาลิงก์นะครับ มาแปะไว้ให้ดูอีกทีนะครับ ยังไงนะครับ มาดูกันแนวทางนะครับ ของวันนี้นะครับ สายวิ่งรูดกันจับวิ่งกันอยู่ที่ 1 กับ 0 นะครับ สายวิ่งรูดจับวิ่งกัน 1 กับ 0 นะครับ สุดเด่นตัวเจาะนะครับ 1 2 เอ๊ะปากกานะครับ 1 4 1 5 1 6 แล้วก็ 8 1 นะครับ แนวทางแทบจะเป็นชุดเดียวกันกับงวดที่แล้วเลยนะครับ จะมี แตกต่างไปบางตัวนะครับ บางตัวเลขเท่านั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นชุดเดิมนะครับ ก็ยังตาม ชุดนี้กันอยู่นะครับ 0 1 2 0 3 0 7 0แล้วก็ 0 4 นะครับ เป็นชุดเดิมกันเลยนะครับ ไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับ ส่วนตัวเจาะชุดเน้นนะครับ ก็จะเป็น สูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมกันเลยนะครับ ปล่อยไว้5ตัว5ชุดนะครับ ตัวเจาะนะครับ ส่วนชุดเน้นตัวฟันธงนะครับ ฟันธงมี4ตัว4ชุดเหมือนเดิมนะครับชุดวัดดวงนะครับ มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยเฮงแล้วมาพบมาลุ้นกันในวันถัดไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ